สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องมาดามบูอีกแล้วจ้า มื้อนี้มาดามสิพาพี่พาน้องเลาะป่า เลาะป่าหาเบิ่งเห็ดเนาะจ้ะเนาะ เห็นเพิ่นว่า <coughs> เห็ดเดนมาร์กออกแล้วจ้ะ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องเลาะจ้ะ อันข้างหลังมาดามนี่เป็นทะเลเด้อพี่น้อง เป็นทะเลนะคะ มา ข้อยสิกลับกล้องให้เจ้าเบิ่ง โอ้ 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 ตกขมำตีลังกา <laughs> บ่คุ้มเด้อพี่น้อง <laughs> ตกขมำตีลังกาเนี่ยบ่คุ้มเด้อ สูงสูงเด้อ ข้อยสิถ่ายให้เจ้าเบิ่ง <laughs> บ่แต่เบิ่งกล้องหลาย บ่ได้เบิ่งอันทางย่าง <laughs> ก็สิหัวขมำลงทะเลไปซะ <laughs> นี่จ้ะพี่น้อง ชัน มันชันมากแล้วนะเนี่ย มันชัน ชัน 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 ตลิ่งชันนะเนี่ย พุ้นนะ พุ้น ทะเล น้ำทะเล สูงนะพี่น้อง ข้อยยืน มาดามยืนอยู่มุมสูงนะพี่น้อง ไป พุ้นนะ ไปหาเบิ่งเห็ด เพิ่นว่าออกแล้วเด้ เห็ดมันปูนะพี่น้อง เห็ดมันปู มันออกแล้วแบบ แต่ว่ามันก็ยังน้อยอยู่จ้ะพี่น้อง ประมาณอาทิตย์หน้าพุ้นละ แบบว่าออกมาน้อยๆ ส่ำอันเข็มหมุดหรือว่าอันหัวไม้ขีดนี่แหละพี่น้อง ออกมา บ่ทันได้เก็บได้จ้ะพี่น้อง มันยังน้อยอยู่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เข้าป่าหลังเลิกงานเด้อพี่น้อง เลิกงานแล้วก็เข้าป่าจ้ะ มาสิเก็บวิวเก็บบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ลมวีวีว้อยว้อย พุ้นน่ะ โอ้ย สูงเด้ มาดามอยู่มุมสูงจ้ะพี่น้องเบิ่ง สิมีให้ได้เก็บบ่น้อเห็ด อุ้ย นี่ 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 เอ้า เอ้า พี่น้อง แม่นอีหยังล่ะนี่ เอ้า เห็ดอีหยังล่ะนี่ โอ้ อุ้ย เอ้า เห็ดนาแล อันนี้ เห็ด โอ้ย อันนี้มันกินหมดแล้ว โอ้ย เบิ่งแน่ โอ้ย บ่ทัน บ่ทันหอยทากพี่น้อง เบ้ย บ่ทันหอยทาก หอยทากเจาะกินจนแหว่งหมด เบิ่งแน่ โอ้ย เนาะจ้ะ เห็ดนาแลพี่น้อง เห็ดนาแล เห็ดนาดำ โอ้ย นี่เห็ดมันปูพี่น้อง เนี่ย มันกำลังขึ้นน้อยๆ นึง เก็บบ่ทันได้เด้อ ประมาณอันอาทิตย์หน้านะ อาทิตย์หน้าจังสิพอเก็บเนาะจ้ะเนาะ นี่ มันน้อย มันน้อยพี่น้องเบิ่งแน่ นี่ นี่ อุ้ย หลายหลายตัว นี่ โอ้ย โอ้ย เป็นอาทิตย์หน้าจั่งสิเอาได้พี่น้อง อันนี้มันน้อยโพดเนาะจ้ะเนาะ มันน้อย มันเนี่ยกำลังขึ้นหลายคักเด้อพี่น้อง ป๊าด เห็ดนี่อย่างแพงเลยนะคะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เห็ดแพงในเดนมาร์กจ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ เนี่ยกำลังขึ้นหลายคักเลย เนี่ยกำลังขึ้นเยอะเลยพี่น้อง เบิ่งเนี่ย ป๊าด สิทันหอยทากบ่เนาะ หอยทากกะจ้องแท้ๆ เด้อพี่น้องเบิ่ง อันน้อยๆ ก็กินน้อยๆ เนาะจ้ะเนาะ เวลาจะป๊าด ป๊าด ฮอนสิขึ้นมา หอยทากกะแทะหมดละพี่น้องเบิ่งแน่ ป๊าด คนมาสิทันหอยทาก หอยทากเพิ่นเป็นเจ้าถิ่น เพิ่นเป็นเจ้าป่าเนาะ เฮาก็มัวแต่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ เลิกงานก็จั่งสิได้มา มาสิทันเจ้าที่เจ้าป่าเพิ่นละพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง ฮอยเพิ่นแกะ ฮอยเพิ่นกินจนหัวเดิ่นหมดเนาะจ้ะเนาะ เอ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง ฮอยเพิ่นกินจนหัวเดิ่นหมด นี่ อันนี้ก็พอได้เก็บ เนี่ยพี่น้อง เห็ดแพงนะเนี่ย เห็ดนี่เห็ดแพงเด้อพี่น้อง ตามซูเปอร์มาร์เก็ตเพิ่นขายแพงแพง กระบะหนึ่งน้อยๆ สี่ห้าดอกพี่น้อง เพิ่นขาย 25 โครน 25 โครนก็ 150 พุ้นเด้อพี่น้อง เห็ดแพง โอ้ย ได้เก็บแล้วพี่น้อง ปีแรกครั้งแรกเด้อนี่ หอยทากมากินเบิดแล้วจ้ะ บ่ทันหอยทาก บ่ทันเจ้าถิ่นเพิ่น เจ้าถิ่นเพิ่นเนี่ย โอ้ย เวอร์วังพี่น้อง นี่แหละป่าเห็ด ป่าใหม่ที่มาดามไม่เคยเข้ามานะคะเพื่อนๆ กำลังสิเข้ามาปีนี้ล่ะ ปีแรกแหกหมาน ไปกันต่อจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ย หอยทากเพิ่นกิน วองวองแวงแวงหมดแล้วพี่น้อง โอ้ย เฮามาเก็บมาเล็มเอาอัน เฮามาเก็บมาเล็มเอา นี่เห็นบ่ นี่ นี่ จับได้คาหนังคาเขาเลยพี่น้อง เห็นบ่นี่ นี่คาหนังคาเขา ปาด พี่น้อง ข้อยบ่ได้ปาดเห็ดเด้อ ข้อยปาดเจ้าที่ เบิ่งแน่พี่น้อง เจ้าเห็นบ่ นี่ อยู่เทิงเลย เห็นบ่ นี่ อยู่เทิงเลย ขออนุญาตเด้อ อย่าว่าสิว่าข้อยญาดเด้อ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ แฮ่ เพิ่นกอดอุ้มหลุมเด้อพี่น้อง กอดอุ้มหลุมไว้ บ่ได้ไปไสเด้อ นี่ อันนี้เห็ดแพง นี่เห็ดแพง เห็ดอร่อย ขนาดหอยทากเขายังไม่หนีเลยนะคะ นี่เห็นบ่ นี่ อันนี้ก็เป็นเจ้าที่เฝ้าไว้เลยพี่น้อง นี่ นี่เฝ้าไว้เลย บาด มา ขออนุญาตแย่งนะคะ พุ้นนะ บาด อีพ่ออีแม่เอ้ย ดอกไข่ดอกมันเบิ่งแน่ ดอกนี่ก็คือกัน ไว้กอดไว้เลย อีพ่ออีแม่ เบิ่ง ปาด โอ้ โอ้ย มาดามใจหลายบ่วะ แย่งอันหอยทาก โอ้ย อีพ่ออีแม่ โอ้ย ห่ามึงเอ้ย พี่น้องเบิ่งแน่ ตัวนี้ก็ดอกนี้ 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 เบิ่งแน่ โอ้ พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ ปาด คือเป็นไห้เป็นหื้นแท้ เบิ่งแน่ ปาด อีพ่ออีแม่ข้อยเอ้ย โอ้ ยุง หอยทากว่าซั่น เบิ่ง พี่น้อง โอ้ย อยากกินก็กินไป เบิ่ง ปาด คนมันสิได้กินพี่น้อง เบิ่งแน่ โตนี้โตบักเอฟเลยนี่ ปาด อีพ่ออีแม่ข้อยเอ้ย นี่โตบักเอฟเลยบัดนี้ ปาด อีโท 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 เบิ่งแน่ เห็ดอุ่มหลุมอยู่ ปาด คนมาสิได้กิน เนี่ย เห็นไหมพี่น้อง อย่าสิว่าข้อยเว้าโพดโพเด้อ อันนี้นะ เห็ดเนี่ย เห็ดแพงจริงๆนะ เห็ดแพง เห็ดแซ่บนี่ เห็นบ่ ขนาดหอยทากยังแบบไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวางเลย เบิ่งแน่ อันนี้ก็เหลือแต่ขา พี่น้องเอ้ย เรามาไม่ทัน เจ้าถิ่น <laughs> เจ้าถิ่น เจ้าถิ่น พี่น้องงามๆเลย สวยงามมาก จะเอาไปแกงกินนะ ไปแกงใส่หน่อไม้ เนี่ยเห็นไหม จุ่มเนี่ยน่ะ เนี่ย หอยทากเฝ้าหมดเลย โอ้ ตัวนี้ใหญ่จัง <coughs> โอ้โห <coughs> เข้าป่าเย็น เย็นแล้วก็ไอ